สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปดูการส่งมอบรถเกี่ยวนวดข้าว DC 105 พร้อมกับติดตั้งหัวบิดข้าวโพดนะคะ CH 105 จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับลูกค้าของเรานะคะ ซึ่งไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอให้ลูกค้าของเราแนะนำชื่อก่อนนะคะ What's your name?
ขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
Sorry?
Introduce yourself.
Okay, my name is Hans de Vries and I do sport Kubota. So hopefully the machine works good and I get good business going.
ครับคือเขาชื่อโจฮันเนสมาตินัสครับคือความรู้สึกเขาที่เขาซื้อรถมาคือว่าเพื่อทำธุรกิจด้วยว่าหวังว่าจะใช้งานได้ดีด้วย
ขับเองใช่ไหมคะ
So you drive by your own?
That's the idea, yes.
ว้าวนะคะรถคูโบต้าของเรานะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยค่ะฝรั่งก็ขับได้ เป็นรถ 105 คันแรกนะคะ ที่ซื้อพร้อมกับติดหัวบิดข้าวโพดของเรา CH 105 เลยนะคะพูดถึงความรู้สึกก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ด้วยค่ะ
So you say how's your feeling before you buy this, decided to buy?
So far, so good. I like the machine and I hope it works well. I think it will.
ตัวเขาชอบในเครื่องจักรอยู่แล้วชอบเกี่ยวกับรถเลยอยู่แล้วก็คือเขาอยากทำงานด้วยอยู่เฉยไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็เลยหวังว่ามันจะทำงานให้เขาได้ด้วย
โอ้
เป็นของเล่นไปในตัว
เยี่ยมเลย ของเล่นไปในตัวนะคะ ของเล่นจริงๆนะคะ ของเล่นที่หาตังค์ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้าของเรานะคะที่ไม่ธรรมดานะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ การส่งมอบรถ DC 105 กับหัวบิด CH 105 ของเรา ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เพจคูโบต้านะคะ เราคือผู้นำ เราคือแท็ก บ๊ายบาย